รู้แม่งไว้เลยไอ้สัส
พวกพี่พี่ครับคุยพวกพี่โหดยังครับ
หดแล้ว
รอเฮียอะไรล่ะเฮียขนาดนี้มึงรอใครตัดริบบิ้นอยู่ไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยพยายามไม่
เฮ้ย
พี่เปาเก็บโทรศัพท์ก่อนไหมครับสายเข้าตลอดสั่นเชียวเวล
ตัดแล้วเนี่ย
โทรศัพท์เข้าเราเก็บโทรศัพท์ก่อน
ได้อยู่ได้อยู่
สงสารพี่เปาจังเลยครับแลหนาวกว่าคนอื่นเลยคงแข็งหมดแล้วขึ้นมาชักว่าวก่อนดีกว่าครับ
เฮ้ย จังหวะนี้ขายคอมเลย
ขึ้นไปชักว่าวก่อน
คอม เอ เอ็ม ดี เท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมัน
นี่แหละครับทุกคนอาการคนขาดยา และนี่ก็คือผลข้างเคียงของมาหลอดใหม่ๆแรกๆก็จะสั่นๆหลอนๆสักพักคู่วยจะหดเป็นหี
ไม่ใช่น้องไม่ใช่ครับ ไม่มีครับ
ผีเข้าหรอคะ
เจ็ดหมื่นเก้าแล้วตอนนี้แปดหมื่นนะของผมดูอยู่แปดหมื่นหนึ่ง อันนี้
มือวิธีที่ทำให้ไม่สั่นครับ
ทำไงวะ
ครับ
ก็คือไม่หาเรื่องลงน้ำตั้งแต่แรกครับ
เออถูกน้องมึงคม มึงโคตรคมเลยจริงวิธีไม่ให้หนาวคือมึงอย่าทะลึ่งไปลง
เกินความคาดหมายครับไม่คิดว่าวันหนึ่งผมจะมาได้ยินซีเคถามพี่เปาว่ากระดอตั้งหรือยัง
อย่าหาทำ เออ
ท่านแน่เมื่อกี้เห็นนะระหว่างอาบน้ำไอจุกควักควยออกมาล้าง
อะไรอ่ะ เห็นอะไร
ไม่ใช่
ไอจุกมึงขนาดนั้นเลยเหรอไอจุกมึงไล่กูแดง
กู ไม่
พี่ซีเคคิดว่าการถือ
จูนี่มันหัก
เอ เอส เอ็ม เขาว่ากันว่าคนหล่อจะชอบกระดกคู่อวย แต่คนที่ทำตามส่วนมากคู่อวยเล็ก ร้องเพลงสามัคคีชุมนุมร่วมกัน